ท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ channel GuideGame นะครับ กับเกม Fire Emblem Heroes นะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม
เอากล้วยฟุบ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 
ก็โหลดก่อนนะครับผม
โอ้แม่อ่อนด้อยมาก
ก็อยากได้สองพันก็ได้สองพัน
โอเค นี่ฮะตอนนี้ก็มีฮีโร่มาใหม่นะครับ
ก็สองพันสองร้อยก็อยากได้สองพัน เกมไม่ใช่ก็อยากได้สองพันสองร้อย
ตามนี้เลยนะครับผม <laughs>
เพราะนี่เกมมีไมค์ครับด้วย
เหรอ
เกมมีไมค์ครับด้วย
ในมือถือเหรอลูก
ใช่
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รับของนะฮะ ประจำวัน นะอันนี้อะไรไม่รู้ ข้ามไป Remind me later ไปนะครับ เกมนี้ก็มาสู่หน้าหลักนะครับ แล้วก็เก็บของก่อนนะฮะ ให้เขาแจก accept all ไปนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ มี present present list นะครับ เข้ามา accept ตรงนี้นะฮะ รับของกันไป ของเต็มเลยนะครับผม โอเค ถัดมาเราก็ มา summon hero กันดีกว่านะครับวันนี้ เนี่ยเขาจะมี redeem นะครับ redeem นี่ก็คือ ถ้าเสียเงินนะครับ ไม่ได้เสียเงินนะเสียลูกแก้วนะครับ โอ้ redeem ไม่เสียครับผม redeem ไม่เสียแต่ถ้า summon นี่เสีย redeem นี่คือเขาให้ฟรีนะครับ เขาให้ฟรีหนึ่งตัว เขาให้ฟรีสุ่มนะครับ ไม่ได้ฟรีให้เลย นี่เราก็ต้องการน้องผมสี ผมสองสีนะครับ เราก็ต้องเลือกสีแดงสินะ ได้บอล่าได้บอล่า ได้เป็นน้องสี่ดาวนะครับ นากาบอยนะฮะ อืม เป็นแปลงร่างนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ redeem ต่อก็ได้นะครับ จะเสียลูกแก้วสี่ลูก แต่เราจะไม่เอานะครับ เก็บลูกแก้วไว้นะครับ แล้วก็ไปหา redeem อันอื่นต่อไป
อยากกลับแล้วอ่ะ
เรากด Hero Check นะครับ เพื่อที่จะดูว่าตอนนี้
ไปเดินกลับไปแม่อนุญาตไปแม่จะไม่ท้วงถามเลย แม่ไม่ตามเลยไป นี่แม่จะบอกนะข้ามถนนไปนี่ข้ามถนนไปแล้วก็เดินตรงอย่างเดียวไปจนถึง
ดาวสีแดงนะครับ
ไปจนถึง เลยม่วงสามสิบไปก็ตรงไปอีก ทีนี้มันก็จะเขียนว่าบ้านหนองขุนก็เลี้ยวซ้ายลงไป
โอเคได้สามดาวเท่านั้นเอง
เลี้ยวซ้ายก็เดินไปทางดำมันก็จะไปถึงบ้านไผ่ใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายเข้าบ้าน
stop นะฮะเอามา
ไปเลย สามวันจะถึง
อะไรนะกันไม่ได้ยิน
เอา redeem
สามวันจะถึง
ใครกันไม่ได้ถามเรื่อง
โอเค ดูสิ สีแดงก็เท่ดีนะฮะสีแดงแล้วกัน
เจ็บไหม
ได้ปะล่ะ
เน็ตออก มีโฆษณาอีกแล้วเลย
สามดาวอีกแล้วครับท่าน โอเคนะฮะ stop นะครับ
แก้วเน็ตออกเนี่ย
พยายามมากด redeem ทุกวันนะฮะแล้วก็จะได้ฮีโร่ฟรีหนึ่งตัว กี่ดาวก็แล้วแต่ หนึ่งสองสามสี่โอ้สี่ดาวนะครับ คอรินโอ้เท่ดีเหมือนกันนะครับ เขาบอกเขาชื่อคอรินนะครับเกิดที่ นอนนะครับ เติบโตที่นอเหรอแต่เกิดใน ฮอสชิโด โฮชิโดนะฮะ อ๋อเขาเป็นมังกรวะเนี่ย โอเคนะครับ รับ ฮีโร่ฟรีๆ สี่ดาวสามดาวนะครับ น่าจะเป็นนักดาบ เท่ดีเหมือนกันนะฮะ แต่มีแค่สามดาว แดง แดงก็ได้ สี่ดาว ยังไลออนนะครับ เป็นเด็กหนุ่ม ยังไม่ได้ห้าดาวเลยเนี่ย แค่โอกาสได้แค่สามเปอร์เซ็นต์ โอ้ตัวนี้อีกแล้ว นากาวอย หมดแล้วนะครับอ้าวยังเหลืออยู่นะฮะ ตกหล่นตกหล่น สี่ดาว Traveling Dancer หมดแล้ว
นะนะหอมอ่ะ อะดม
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ